ในตัวเองนะไอ้ตัวเรามันเจ้าโทสะนะมันเป็นคนขี้ยั่วนะขี้ร้อนนะโทสะมันมากนะ เนี่ยมันจะมองเห็นและไอ้โทสะมันจะนำลงอบายภูมิถ้าเราตายวันนั้นนะมันลงอบายภูมิแน่นอนเลย แล้วโทสะเนี่ยทำให้เราหาเรื่องทำให้ปากของเราพูดไม่ดี นั่นแหละมันจะมองเห็นความไม่ดีของตัวเองแล้วมันจะปรับปรุงแก้ไข นะแล้วเวลาเอามาดูตัวเองเนี่ยมันจะดูไอ้ร่างกายนะ โอ้ยร่างกายนี่ในสุดมันทิ้งทุกรายเลย นะทำงานไปทำงานมาเอ้าอยู่ฝ่ายเครื่องสำอางตีนกาขึ้นแล้ว <laughs> เห็นไหม เราก็ไปใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์มา ปรับปรุงแก้ไขมันก็ได้ชั่วคราวยังไงหนีไม่พ้นในตีนกามาแน่นอนเลย นะครับ <laughs> เพราะอายุเรามันเป็นไปตามกฎธรรมชาติเมื่อเกิดแล้วก็ต้องชราแล้วก็ต้องตายเห็นไหม มันผ่านไอ้พวกนี้มันหนีไม่พ้นสักคนแต่เรารู้เท่าทันมันเราจะอยู่ยังไงกับไอ้สิ่งที่ เราก็พิจารณาร่างกาย ทำไปทำมามันดับทุกรายเลยเป็นไปตามกฎธรรมชาติ แล้วเมื่อมันมีเกิดมันก็มีดับ ไม่ต้องดูอะไรดูความโกรธของเราอะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับใช่ไหม นั่นนะ หรือความดีใจของเราอะอ้าวเมื่อไหร่เราเสียใจความดีใจหายไปแล้ว หรือความอยากที่จะกินอาหารอะไรอร่อยโอ้ยความอยากมันเกิดขึ้นนะพอไปกินโอ้โหมันมีความสุขนะ ชามแรกมีความสุขชามที่สองชักไม่สุขแล้วชามที่สามนี่ทุกข์เลย <laughs> เนี่ยมันจะเห็นสัจธรรมพวกนี้พอทุกข์เกิดขึ้นในความสุขหายไป ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วต้องดับทุกสิ่งในที่สุดเราก็ปล่อยวางสบายเนี่ยเราก็มาพิจารณาร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันเกิดขึ้นในที่สุดมันก็ดับเราก็จะปล่อยวางร่างกาย ความสุขความทุกข์มันก็เหมือนกันเราก็ต้องปล่อยวางเขาเรียกเวทนา สังขารคือจิตที่มันกำลังคิดปรุงแต่งโดยมากคนจะเสียหายเรื่องนี้ลองฟังให้ดีนะที่นั่งในห้องนี้ มันจะเสียหายที่จิตมันคิดแต่ในเรื่องของอดีต ที่ไม่ดี ถ้าคิดดีมันมีความสุขโดยมากมันคิดไม่ดี ทุกข์ใช่ไหมครับเรื่องอดีตใช่ไหม นั่นแหละไม่ฉลาด คนฉลาดเขาไม่ไปคิดเรื่องอดีตเพราะคิดยังไงมันก็แก้ไขไม่ได้สิ่งที่เราพลาดแล้วเราทำมาแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้สักราย แต่ปัจจุบันเนี่ยมันแก้ได้เราจะทำอะไรดีชั่วมันแก้ได้ปัจจุบันเนี่ย อนาคตยังมาไม่ถึงก็ไปแก้ไม่ได้ ดังนั้นถ้าใครดึงจิตเข้ามาอยู่ปัจจุบันได้ต้องใช้ปัญญาตัวที่สาม มันถึงจะมีพลังดึงออกมาได้มาอยู่กับปัจจุบันได้มันไม่ทุกข์สักราย แต่บางคนเป็นหนี้เป็นสินธนาคารทวงแล้วนะ เป็นเพราะว่ามันกลับไปคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตข้างหน้านี่จะสิ้นเดือนไอ้ข้างหน้านี่ธนาคารจะมาทวงอีกแล้ว ไม่สุขหรอกครับพวกเนี้ย เนี่ยเรื่องไอ้การที่จิตมันปรุงแต่งเนี่ยถ้าเราอยู่กับปัจจุบันมันก็ดี แล้วก็ จิตของเราเหมือนกันถ้าเอาของไม่ดีใส่มันยุ่ง พวกกิเลสพวกมลทินทั้งหลายเนี่ยเอาเหล้าใส่เข้าไปเดี๋ยวก็ยุ่งแล้วขี่รถก็สเปะสปาแล้วเดี๋ยวก็ไปชนบาดเจ็บ บาดเจ็บยังก็รักษาได้นะ แต่ถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่เดือดร้อนคนอื่นแล้วนะ หรือถ้าตายไปเลยก็หมดปัญหาไปเป็นสัมภเวสีเป็นผีเฝ้าถนนมันก็หมดปัญหาไป หมดปัญหาคนอื่นนะแต่เป็นปัญหาตัวเอง ตากแดดตากฝนอยู่กลางถนนนั่นนะ เนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจพวกนี้แต่ถ้าเราเข้าใจปั๊บมันเกิดมันดับแล้วก็ปล่อยวาง ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะพิจารณาตัวเองว่ามันไม่มี ขันธ์ห้าไม่มีปั๊บอีโก้มันหายไปเลย ความเห็นแก่ตัวหายไปเลยตอนนี้มันจะเห็นแก่คนอื่นไอ้คู่ของมันจะเกิดขึ้น เอ๊ะเราจะพูดเนี่ยคนอื่นจะเดือดร้อนไหมเอ๊ะเราจะทำอย่างนี้คนอื่น เอ๊ะเราจะไปเอาของที่เจ้าของไม่อนุญาตเนี่ยมันคนอื่นก็จะเดือดร้อนเดี๋ยวเขาหาเงี้ย เนี่ยต่างๆเหล่านี้มันจะพิถีพิถันในการประคับประคองชีวิตไป สู่ความเจริญรุ่งเรืองถ่ายเดียว เพราะอีโก้มันดับ เนี่ยวิถีพุทธมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วคนที่วิถีพุทธพอเข้าถึงวิถีพุทธอีโก้ดับได้แล้วเนี่ยพวกนี้นิ่มเลยอ่อนน้อมทุกคนเลยมีสัมมาคารวะเลยพูดพระพูดจาเพราะมากเลยไม่มีกระด้างไม่มีโหกหากไม่มีด่าไม่มี พรุสวาทไม่มี นะพูดเสียดสีทิ่มแทงพวกนี้จะไม่มีหมด เนี่ยมันดีตรงนี้ฮะโอ้โหถ้าได้อย่างนี้นะ ถ้าเราเป็นผู้หญิงใครๆก็อยากเอาเราไปเป็นแม่บ้านเป็นภรรยา ใช่ไหมถ้าเราเป็นผู้ชายก็คนอื่นก็อยากเลือกเราไปเป็นคู่ก็ตั้งครอบครัวนั่นมันเป็นอย่างนั้น ถ้าเราอยู่ในที่ทำงานถ้าจะคัดคนทิ้งเจ้านายไม่คัดคนอย่างเราเนี่ยจะเอาไปใช้เพราะมันดีอะนะมันอ่อนน้อมมันถ่อมตนมันมีสัมมาคารวะรู้ที่สูงที่ต่ำเนี่ยถ้ามันดับอีโก้ได้มันจะออกไปในรูปนั้นเลย เราจะเป็นที่ประทับใจตรึงใจ ของคนที่ได้เข้าหาสมาคม นั่นแหละครับมันอยู่ที่เราเราจะทำไหม นะถ้าแข็งกระโดกกระเดกเหมือนไอ้ปูชี้อะไรชูกล้ามอย่างนี้ไปไม่รอด นะขึ้นไม่สูงแล้วครับพวกแข็งกระโดกกระเดกเนี่ยแล้วก็ บาปเลยในที่สุดวิบัติ เวลาก็จะคัดคนออกก็จะเอาไอ้พวกไอ้ หญิงยโสพวกนี้เอาทิ้งไปหมดก็จะเอาไอ้พวกที่อ่อนน้อมพวกที่มีคุณธรรมไว้นี่เราดับอีโก้ได้มันจะเกิดอย่างนั้นนะครับ ถัดไปก็คือทำ EQ ให้มันสูง อารมณ์ของเราเนี่ยให้เราฉลาดทันอารมณ์ ถ้าอยากจะเป็นวิถีพุทธนะ ต้องทำ EQ ของเราให้สูงวิธีทำ EQ ให้สูงก็คืออะไรพัฒนาปัญญาตัวที่3ขึ้น เราใช้ปัญญาตัวที่3มาดับขันธ์ห้า อย่างที่เล่าเมื่อกี้นะพอดับขันธ์ห้าอีโก้มันดับ EQ มันสูง ถ้าอีโก้มันดับนะ EQ มันจะสูงแต่ถ้าอีโก้มันใหญ่นะมันไม่ดับนะแล้วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น EQ มันจะต่ำทำไม EQ มันต่ำก็เพราะว่าพออัตตานี่ตัวเรานั่นตัวเขานี่ของเรานั่นของเขามันก็จะหาสิ่งต่างๆมาประดับตัวตน take แล้วตอนนี้มันไม่ give แล้วมันจะ take แล้ว แต่คนที่ดับอีโก้ได้เนี่ยมันตรงข้ามมันจะให้เพราะดูแล้วตัวเองมันไม่มีอะไร นะมันเห็นได้คนอื่นมันจะให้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  เนี่ยมันตรงข้ามกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นการจะทำ EQ ให้มันสูงได้เนี่ยคือจิตมี ความฉลาดทางอารมณ์รู้เท่าทันสรรพสิ่งทุกขณะตื่นจิตมันจะสงบจิตมันจะนิ่งจิตมันจะไม่หวั่นไหวเนี่ยต้องดับอีโก้ให้ได้ คือถ้าดับอีโก้ได้ขนาด ใครเขาด่าเรายังฟังเฉยไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้กระทบกระเทือนเลยแต่ถ้าอีโก้ยังมีนะใครมาว่าเรานะเสร็จเลยนะ <laughs> วูบวาบวูบวาบเกิดโทสะเกิดอะไรใช่ไหม ไม่ได้ดังใจมันก็เกิดโทสะแล้วนะถ้ามีอีโก้มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราดับได้นะโอ้โหตอนนี้สบายมากเลยเย็นไปที่ไหนมันก็เย็น และคนเย็นเนี่ยคนมันเข้าใกล้ คนเข้าใกล้ ถ้าเจ้านายเย็นเนี่ยลูกน้องก็อยากจะอยู่ใกล้ใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ EQ เนี่ย จะให้มันสูงขึ้นได้เนี่ยต้องดับอีโก้ให้ได้ นะพอดับอีโก้ได้ก็ EQ ก็สูงพวกนี้ก็อารมณ์ไม่มากอารมณ์น้อยแล้วพวกนี้ขยันนะ พอมันมีอารมณ์น้อยพลังงานไม่สูญเสียร่างกายพวกนี้ขยันทำงาน ทำแบบโอ้โหได้งานเน็ตๆเลย <laughs> ไม่มีน้ำเลยมีแต่เน็ต ได้งานแท้ๆเลยพวกนี้ เราขยันทำงานได้มากทำงานได้ยาวนานเพราะอะไรเพราะจิตมันไม่หวั่นไหวจิตมันนิ่งอารมณ์มันสงบ คนที่นิ่งคนที่สงบได้เนี่ยพลังงานมันเยอะพลังงานจิตในตัวมันเยอะ แล้วเวลามันทำงานมันจะทำได้ยาวนาน ทำงานได้มากชนิด และยาวนาน นั่นแหละครับ อย่างผู้บรรยายออกจากวัดมา2518จนเดี๋ยวนี้ก็ นอนนิดเดียวนอนกันทำงานหมด ทำงานตลอดงานเยอะแต่มันทำได้เพราะมันใช้ใจทำมันไม่ได้ใช้สมองทำสมองเป็นเพียงเครื่องมือให้ปากพูดให้มือทำแต่จริงๆตัวบงการจริงๆคือใจของเรา ในสุดเราก็ทำงานแบบสบายๆไม่เครียด นะ ปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นเราเห็นรู้เท่าทันมันหมดอะสบายไม่เครียดเบา ทำงานด้วยใจอย่าไปทำงานด้วยสมอง คนที่เรียนสุตตจินตามยปัญญาแล้วเกิด IQ เนี่ยนะสูงๆเนี่ยเขาทำงานด้วยสมองก็ดูสิครับคนที่ดำทำงานด้วยสมองดูทางทีวีก็เห็นชัดไหม ใหม่ๆก็หน้าใสตอนหลังหน้าเหี่ยวเลย <laughs> ยังไม่นาน นั่นเราทำงานด้วยสมองไม่ได้ทำงานด้วยใจ ถ้าทำงานด้วยใจหน้ามันจะใส คนประเภทนี้แล้วทำงานได้มากนะ เนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าเราดับ EQ ให้ได้ดับอีโก้ให้ได้และ EQ มันจะสูง โอ้โหตอนนี้ EQ สูงอ่ะถ้าเรามีลูก